สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการใช้ conjunction นะคะคำสันธาน conjunction หมายถึงคำสันธาน ซึ่งใช้เชื่อมคำกลุ่มคำหรือประโยคเข้าไว้ด้วยกัน คำเชื่อมนี้แบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ จะเป็น coordinate conjunction, correlative conjunction และ subordinate conjunction คำสันธานประเภทต่างๆ สามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ การใช้ coordinate conjunction หรือกลุ่มคำอะไรคะ ประโยคที่มีประเภทเดียว แบ่งเป็น 4 ความหมายได้ดังนี้นะคะ มีคล้อยตามกัน and ตัวอย่างเช่น Tom and Peter know each other from work. ทอมและปีเตอร์รู้จักกันนะคะจากที่ทำงานนะคะ คล้อยตามกันคือทอมและปีเตอร์ ขัดแย้งกันคือ but หรือ yet เช่น These shoes are old but comfortable. รองเท้าเหล่านี้นะคะ รองเท้าเหล่านี้เนี่ยทำไมคะ เก่าแล้ว แต่ว่ายังใส่สบายอยู่นะ เป็นขัดแย้งกันใช่ไหมคะ ใช้ but หรือ yet นะคะ ในข้อนี้ใช้ but ให้เลือกความหมายคือ or หรือ nor นะคะ or เป็นบอกเล่า nor เป็นปฏิเสธ เช่น You can call me or I will call you. คุณสามารถที่จะโทรหาฉันได้นะ หรือฉันจะโทรหาคุณนะคะ เป็นบอกเล่านะคะ ตรงนี้ใช้ or ถ้าคุณไม่โทรมาหาฉัน ฉันก็โทรหาคุณ ประมาณนี้นะคะ ในความหมายของการใช้ประโยค or ให้เลือก เหตุและผลนะคะ for บวกเหตุ หรือ so บวกผล ตัวอย่างนะคะ I'm sick, so I didn't go to school today. ฉันป่วยนะคะ ผลก็คือทำไมคะ เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ป่วย so I didn't go to school today จึงทำให้ไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้นะคะ นี่ก็คือการใช้เหตุและผล ทีนี้มาดู correlative conjunction หมายถึงคำสันธานที่ใช้เหมือนกับ coordinate conjunction คือเชื่อมคำกลุ่มคำหรือประโยคที่มีประเภทเดียวกัน แต่ใช้คำเชื่อมเป็นคู่เสมอ คำสันธานประเภทนี้ได้แก่ ตรงนี้เป็น correlative นะคะ conjunction นะ คำสันธานจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วน coordinate conjunction เนี่ย กลุ่มคำหรือประโยคที่มีประเภทเดียวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การใช้คำสันธานประเภทนี้คืออะไรคะ เช่น either or ไม่ก็ เช่นอะไร We can either go swimming or stay home. คือถ้าเราไม่ไปว่ายน้ำเราก็อยู่บ้านนะคะ นี่ก็ใช้อะไรคะ either or ไม่ก็นะคะ Neither nor ไม่ทั้งและ เช่นอะไรคะ Neither the students nor the teacher Came here ก็ไม่ทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็คุณครูที่มาที่นี่นะนะคะ ตรงนี้เป็น neither nor นะคะ ข้อนี้เป็น either or either ใช้คู่กับ or neither ใช้คู่กับ nor นะคะ both and ทั้งและตัวอย่างนะคะ The project will take both time and money นะคะ โครงงานที่จะได้รับเนี่ยจะมาทั้งโครงงานและมาพร้อมกับอะไรคะ พร้อมกับ เขาเรียกว่าอย่างเช่นว่าให้ทำโครงงานนี้ก็จะมาพร้อมกับอะไรคะ พร้อมกับเงิน พร้อมกับรายได้ พร้อมกับค่าตอบแทนนั่นเอง money ตรงนี้สามารถแปลได้ว่าเป็นค่าตอบแทน ค่าจ้างนะคะ หรือว่าเป็นเงินรางวัล หรือเป็นเงินใดๆก็ตามนะคะ money เนี่ยนะคะ ตรงนี้หรือจะเป็นเงินโครงการที่ทำก็ได้นะคะ สามารถแปลได้หลายอย่าง both and นะคะ ทีนี้มาดูการใช้ not only but also ไม่เพียงแต่แต่ยังนะคะ ตัวอย่างเช่น This man is not only rich but also handsome ผู้ชายคนนี้นะไม่ได้หล่อไม่ได้รวยเพียงเท่านั้น but also handsome แต่ยังทำไมคะ แต่ยังหล่ออีกด้วยนะคะ ตรงนี้ใช้อะไรคะ not only คู่กับ but also นะคะ ไม่เพียงแต่แต่ยังนะคะ Whether or แปลได้ว่าหรือ He can't decide whether to study Thai or French เขาเนี่ยตัดสินใจไม่ได้นะคะ decide แปลว่าตัดสินใจ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ cannot ก็คือ can't หรือ can't เนี่ย เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเขาจะเรียนวิชาภาษาไทย with หรือภาษาฝรั่งเศสนะคะ ตรงนี้คือว่าไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูการใช้ subordinate conjunction หมายถึงคำสันธานที่ใช้เชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกันนะคะสองประโยคเข้าด้วยกันแบ่งออกเป็นหลายประเภทตามลักษณะหรือความหมายคำสันธานประเภทนี้สรุปได้ดังนี้ ลักษณะการใช้ที่เป็นเวลาคำสันธาน before ก่อนที่ ตัวอย่างนะคะ Tom wants to see you before you go. Tom ต้องการที่จะพบคุณก่อนที่คุณจะทำไมคะ ก่อนที่คุณจะไปนะคะ After หลังจาก After we had lunch, we went shopping. หลังจากที่เราทานอาหารมื้อเที่ยงแล้วนะคะ ทานอาหารกลางวันแล้ว พวกเราก็ไปทำไมคะ ไปจับจ่ายซื้อสินค้านะคะ เรียกว่า shopping นั่นเอง ไปซื้อของนะคะ When เมื่อนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่คำถามนะคะ when ตรงนี้นะ เป็นคำสันธานเชื่อมเข้าด้วยกันนะคะ When Peter was called, he stood up. เมื่อปีเตอร์ถูกเรียกชื่อนะคะ อย่างเช่นอยู่ในห้องเรียน คุณครูบอกว่าพอเรียกชื่อก็ลุกขึ้นนะ When Peter was called เมื่อปีเตอร์ถูกเรียกชื่อนะคะ he stood up. ปีเตอร์ก็ลุกขึ้นทันที ทีนี้มาดูการใช้ while หรือ as ในขณะที่ They arrived while we were sleeping. พวกเขาได้มาถึงนะคะมาถึงที่นี่ while ในขณะที่ we were sleeping พวกเรากำลังนอนหลับอยู่ คือพวกเรายังไม่ได้ตื่นเลยกำลังนอนอยู่ เขาเดินทางมาถึงแล้วลักษณะนี้นะคะ ทีนี้มาดู as long as ตราบเท่าที่ The kids will go as long as it is free. เด็กๆนะคะ เด็กๆจะไปไหนคะ will go ก็จะไปตราบเท่าที่พวกเขามีเวลาว่างนะคะ เด็กอาจจะไปเที่ยวจะไปธุระจะไปกับเพื่อนๆ หรือว่าจะไปที่ใดก็ตามนะคะ เขาก็จะไปตราบเท่าที่เขาว่าง แต่ตอนนี้คือไม่ว่าง ศึกษาอยู่เรียนหนังสืออยู่ หรือทำธุระอยู่ที่บ้านลักษณะนี้นะคะ ตัวอย่างการใช้ as soon as หรือ once แปลว่าทันทีที่ Once I smelled the food, I got hungry. ทันทีที่ฉันได้กลิ่นอาหารเนี่ยโชยมานะคะทำให้ทำไมคะ I got hungry ฉันก็แบบหิวเลยนะคะ เหมือนกับว่าทันทีที่ได้กลิ่นอาหารก็ทำให้ฉันหิวนะคะ Since ตั้งแต่ He has lived here since he was young. เขาทำไมคะ เขาก็อยู่ที่นี่เนี่ย ได้อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ย ตั้งแต่เขาเป็นทำไมคะ เขาผู้ชายคนนี้ยังเด็กนะคะ ก็ทุกวันนี้ก็ยังอาศัยอยู่ไหม ยังอาศัยอยู่ ตรงนี้มันก็เข้าในเรื่องของ tense ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้หมอกำลังพูดถึงเรื่องการใช้คำสันธานนะ conjunction until หรือ till จนกระทั่ง We will wait here until you get back. พวกเราก็จะรอใครคะ wait here รอคุณนั่นแหละนะ พวกเราจะรอคุณที่นี่ until จนกระทั่ง you get back คุณกลับมานะคะ อย่างเช่นว่าเราทำธุระอยู่ แล้วเราก็ไม่ไปไหนนะ เพื่อนเราคนนึงเนี่ยไปทำธุระที่อื่น เขาบอกเออไปไหนก็ไปก่อน เราบอกไม่เป็นไร เราจะรอกระทั่งคุณกลับมา ลักษณะนี้ก็จะเป็นการใช้ until นะคะ ทีนี้มาดูสถานที่บ้าง where ที่ wherever ที่ใดก็ตามนะ He sat where he could see his mother. เขาผู้ชายเนี่ยได้นั่งอยู่นะคะ ที่ที่ว่าเขาสามารถที่จะเห็นคุณแม่ของเขาได้นะคะ ตรงนี้ก็คือใช้ where where ตรงนี้ไม่ใช่เป็นคำถามนะคะ เป็นคำสันธาน ทีนี้มาดู wherever ที่ใดก็ตาม The kids can go wherever they want. เด็กๆสามารถที่จะไปที่ไหนก็ตาม ที่ใดก็ตามที่พวกเขาต้องการไปใช่ไหมคะ ที่ทำไมคะ they want ที่พวกเขาต้องการไปนะ ทีนี้มาดูการใช้เงื่อนไขบ้าง มีอะไรคะ if, unless, in case, suppose หรือ that นะ มาดูการใช้ if If she drinks milk, she will get sick. ถ้าเกิดว่าหล่อนดื่มนมหล่อนจะป่วยนะคะ she คือหล่อนก็คือเขาผู้หญิงอะอาจจะเป็นเพราะว่าในขณะที่จะดื่มเนี่ยณวันนั้นเนี่ยมีอาการท้องเสียหรือว่ามี พยาธิสภาพของโรคบางอย่างที่ไม่สมควรในการดื่มนมนะคะ จึงบอกว่า if she drinks milk, she will get sick. ถ้าเขาผู้หญิงเนี่ยหล่อนดื่มนมหล่อนจะป่วยนะ ทีนี้ unless ถ้าไม่ We won't leave unless you go with us. พวกเราจะไม่ไป won't ตรงนี้มาจาก will not นะคะ We won't leave พวกเราจะไม่ไป unless ถ้า you ทำไมคะ you go with us คุณพวกเราจะไม่ไปไหน ถ้าคุณไม่ไปกับเราด้วยนะคะ us ตรงนี้ก็คือมาจาก we นะคะ มาจาก we ตรงนี้ ตรงนี้เป็นกรรมของประโยคก็เป็น us. In case ในกรณีที่ in case I'm late, don't wait for me เราไปกับเพื่อนๆนะคะ เป็นกลุ่มเพื่อน เราบอกเพื่อนว่า ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ว่าฉันเนี่ยมาช้า มาไม่ได้ตามนัดหมายเลย มาช้า มาสาย หรือว่าถ้าอย่างไรก็คือไม่ต้องรอนะนะคะ Don't wait for me ไม่ต้องรอฉันนะนะคะ นี่คือ in case. Suppose that สมมุติว่า suppose he comes, what should I do? ถ้าสมมุติว่าอะไรคะ สมมุติว่าเขามา แล้วทำไมคะ What should I do? ฉันควรจะทำอย่างไรนะคะ suppose สมมุติว่ามานะคะ ฉันควรจะทำอย่างไรนั่นเอง ส่วนการใช้ความขัดแย้งนะคะ though, although, even though แม้ว่า Although the car is old, it runs well. ถึงแม้ว่ารถจะเก่า ตรงนี้เป็นความขัดแย้งเนื่องจากอะไรคะ ก็ถึงแม้ว่ารถจะเก่า แต่ทำไมคะ It runs well แต่ว่ายังวิ่งดีอยู่นะ ยังใช้งานได้ดีนะคะ While หรือ ตรงนี้อะไรคะ Whereas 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 คืออะไร While I enjoy skiing แปลได้ว่าในขณะที่นะคะ While I enjoy skiing ในขณะที่ฉันกำลังแบบสนุกอยู่กับการเล่นสกี He prefers running เขาก็อยากที่จะไปวิ่งนะคะ ในขณะที่กำลังเล่นอย่างหนึ่งอยู่ หรือว่าทำกิจกรรมบางอย่างอยู่ ก็อยากที่จะไปทำอย่างอื่นนะคะ แบบนี้นะ ก็อาจจะใช้ while หรือว่า whereas ทีนี้มาดูการใช้เหตุผลนะคะ because หรือ as หรือ since หรือ for เพราะว่า I was late because the traffic was bad. ฉันมาช้า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการจราจรเนี่ย was bad ติดขัดนะคะ การจราจรเนี่ยแย่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รถติดหรือว่ามีสภาพอากาศที่ทำให้มาถึงที่หมายช้ากว่าเดิม ลักษณะนี้แล้วก็จะใช้ because นะคะ ซึ่งแปลได้ว่าเพราะว่า อาการนะคะ as เหมือนกับว่า as if หรือ as though ราวกับว่า She prepared everything as you said. หล่อนนะได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เหมือนกับที่คุณพูดนะคะ เหมือนกับที่คุณพูดนะคะ as ตรงนี้นะคะ as you say เหมือนที่คุณพูดนะ ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง He talked to them as if they were kids. He เขาผู้ชายนะ talked to them พูดกับพวกเขาเนี่ย as if เนี่ยราวกับว่า as if หรือว่า as though นะคะ as if หรือ as though แปลว่าราวกับว่า ราวกับว่าอะไรคะ พวกเขาเป็นเด็กๆ แต่จริงๆ พวกเขาเป็นเด็กไหมคะ ไม่ใช่ เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าพูดคุยกับเขาเหมือนเขาเป็นเด็กอะไรแบบนี้ จุดประสงค์นะคะ so that หรือ in order that เพื่อที่ว่า I'll get up early so that I arrive on time. I will get up early ฉันจะตื่นให้เช้านะคะ so เพื่อที่ว่า that I arrive on time ฉันจะได้มาถึงทันเวลา So บวก adjective หรือ adverb แล้วก็ใช้ that ตรงนี้ มาดูนะคะ I worked so hard นะ so hard แล้วอะไรคะ อันนี้ใช้ adjective หรือ adverb นะคะ that I passed the test ฉันได้ทำงานอย่างหนักมาก ทำให้ฉันทำไมคะ มากเสียจนกระทั่งฉันทำไมคะ ฉันทำงานหนักมาก จนกระทั่งว่าฉันผ่านการทดสอบนะคะ I passed the test. Such บวก noun นะคะ noun คือคำนาม แล้วก็ใช้คู่กับ that นะคะ He is such a kind man that all of us admire him นะคะ He is such a kind man that all of us admire him. เขาได้เป็นอะไรคะ เป็นผู้ชายที่แบบว่า such a kind man โอ้โห แบบใจดีมากนะคะ ใจดีมาก มากเสียจนทำไมคะ พวกเราต้องให้ความชื่นชมเขา admire him คือต้องชมอะ ให้ความชื่นชม ได้รับคำชมจากพวกเรานะคะ him ก็คือได้รับคำชมจากพวกเรานั่นเอง เพราะว่า โอ้โห แบบเป็นผู้ชายที่ใจดีมาก นี่คือลักษณะการใช้ conjunction คำสันธานนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ขอให้สอบผ่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ